ปาดเห็ดจ้ะเห็ด เห็ดผึ้งเขาดง <laughs> พี่น้องมาเด้อ
สะออนนี่กับดอกนี้พี่น้องโอ้โห
พอแล้ว
โอ้พี่น้องครับได้เห็ดละโงก มาได้ปลาปศุสัตว์ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ
สวัสดีค่ะ
ครับมื้อนี้ได้เวลากับปลาหาเห็ดคือเก่าครับมื้อที่3อยู่ที่ป่าช่องสะงำครับอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษ โซนที่หามันก็คืออยู่หลังเขื่อนคือเก่าครับ ได้เวลาเข้ากันเลยครับ
ไปเลยจ้า
หนุนกันครับ
ไป
ดอกแรกแหกมันสำหรับเช้านี้ครับ
จ้าเห็ดผึ้ง
ผึ่งเหลือง ดอกที่2ของเราครับ เห็ดผึ่ง
แดง
แดงขาลายครับ
ดอกงามแห้งจ้ะ
ดอกใหญ่ๆจังซี่เลยครับ
ไปเด้อ พี่ดอกเห็ด ไปเลยนะคะทางเขา
อีกดอกนึงครับ
ไป
อยู่ใต้ใบตองกำลังขึ้นใหม่
มันนี้มาแต่สายเนาะ
มีหลายดอกเด้อ เบิด
อุ้ยแต่ดินสุ่ม
มีหลายดอกอยู่แล้วของขากัน
ไหน
นี่นะ
ดินแห้งมาไหน
ฟังดอก
หัวหลุด
มีทั้งลางอันเดียวบ่
โอ้ดีหน่อย
เอาดอกไงเหลือก็ดอกไง
เอาดอกไง ดอกหน่อยเก็บนี่ละ
มีดอกนึงครับ อยู่ในเงาใหม่เลย
อุ้ยดอก ว่ามากก็บ่เห็นเนาะ
หายาก
ดอก
แอบต้นไม้แอบยังอยู่
อุ้ยขึ้นหน่อยก็มีอยู่เด้อ
นี่ได้ไหมล่ะพอแล้วพอแล้ว นี่ที่เห็นบ่ตั้งนานนะ
ที่เรามองเลยมอง
ออกใหม่เลย
เนาะ
เห็ดระโงกครับ
เห็ดระโงกกำลังไหลออกทั่วเนาะ
เห็ดระโงกดง ขอบคุณครับ ออกอยู่กลางทางเลย
มันดอกบ่ทันใหญ่แฮะ
ออกเป็นแถวเลยครับเห็นปะ พี่ครับโอ้โหมีดอกงามๆพี่ครับหอดพี่เลยหอดส้นเก่าเมื่อวานเลยโอ้เห็นปะ
โอ้ยมาเฮายกอันนี้มา
ออกเป็นหมู่ใหญ่เลย
โอ้ยจุ่มหน่อยก็ยังมีเลย
ดอกงามมาดี สะออนนี่ครับดอกนี้พี่น้องโอ้โห ใหญ่อันตันเลยครับ มีน้องเล็กด้วยครับ ด้านหน้าก็มีมาครับออมพี่ สะออนดอกสดๆสีงามครับ เบิ่งขาอวบเนาะ
จ้ะ มันไม่ห่มดอกมันจะใหญ่
อยู่ด้านในนะครับ มองนี้บ่ได้ครับ ดอกที่ใหม่ทับเป็นไง
เน่า
ออกไล่ๆกันมา
เอานก
เห็ดองค์นกออกครับ ครับมีสองดอกครับ เห็ดผึ่ง แดงขาลาย ดอกงามๆเลย สาวหลานพอเห็ดอีหยังน้อโอ้เห็ดได้ไกลครับ เห็ดไต้ไก่ ครับนี่คือเห็ดบดดินครับ รสชาติคือเห็ดขอน แต่จะมีความกรุบกรอบกว่าครับบ่เหนียว ดอก อ่อนๆกำลังออก นี่ครับด้านในเห็นไหม หน่อยสักคนครับผัดแสบครับ ผัดหรือแกงกับแสบคือกันครับ โดยเฉพาะเอาเป็ดแกงเปือเนี่ยโอ้ยแสบด้วยพี่น้องเด้อเห็ดชนิดนี้ครับ เห็ดบดดินนะครับ ออกล่ามาทั้งพีครับ เป็นโซน สมัยก่อนบ่ค่อยหูกินกันปานใดครับซุมื้อนี้โอ้โห มีอีกไหม เพราะว่ารสชาติแซ่บครับ เอาไปให้คนในบ้านกินเบิ่งโอ้โหครับติดใจ บอกว่ารสชาติคือเห็ดขอนแต่ว่าเนื้อนุ่ม พยายามเรียนรู้หลายๆเห็ดหลายๆชนิดครับเวลาเรามาเก็บ ทางไกลสิเราจั่งสิบ่ได้แปลกครับหรือว่าบ่พลาด จะได้มีเห็ดกลับบ้านไปกินครับ แต่ก็ต้องศึกษาให้ดีๆเห็ดชนิดใดกินได้บ่ได้ต้องเบิ่งดีๆเด้ครับ โดยเฉพาะเห็ดระโงกนี่แฟนคลับบอกว่าอยากให้เฮ็ด คลิป แยกแยะระหว่างเห็ดระงากกับเห็ดระโงกให้เบิ่งนำแหน่ ครับมาส่วนนี้บ่ทันได้พ้อเห็ดระงากจักดอกเลยครับ ส่วนมากจะเป็นเห็ดระโงกขาว ไว้ผมพ้อกันเด้อครับจั่งจะ เฮ็ดคลิปบอกอีกทีหนึ่งครับ ปีที่แล้วเราเก็บอยู่ที่สังขาครับดอกใหญ่แฮง ถึงว่าดอกใหญ่จริงๆต้องภูบกครับ อยู่ป่าบ้านคำบากพู้นล่ะครับ ตำบลเหนือคาอำเภอบุญทลิกเพิ่นพู้นสุดยอด ของทำเลโซนเห็ดครับ เป็นสาราน้องนึง ดอกตูม โซนนี้ดอกอวบครับ ดอกใหญ่ ดอกเห็ดค่อนข้างจะน้อยครับ สำเห็ดยานางิ
ดอกอวบเนาะ ดอกแกงแสบเลย
โอ้ยผู้ได้เหยียบกับระเบิดว่ะ
เจ้า
หมอนี่ตามมา
ตามเจ้า
โอ้ยเนาะ จะแม่นข่อยคุณหวยดิกับแมงวันตัวนี้
ตามเจ้า โอ้ดอกใหญ่ดอกหนา แซ่บ
อยู่ตรงสันครับ ดอกงามดีเลยล่ะ
งามค่ะ ขาอวบ
นี่ครับ สวยยอดเลยครับ
จิ้มหน่อยสิ
แกงแสบๆเนาะสลัดเนาะ มาพอเห็ด เหี่ยงนอหลังเงินคุณ เห็ดผึ้งเขาดงของแท้บอกแล้ว
เขาดง พึ่งเขาดง
แต่ว่า ฝูงบินตามนี่ตามมาตลอดเลย อารักขา พี่น้องเอาพอของดีครับ หามาตั้งด้น
ตามหามาครึ่งชีวิต
พอแล้ว
พอแล้ว
ดอกแรกครับ
หอมหอมหอมสมซื่อจ้ะ
บนทั้งหลังดอกนึงสลัด อยู่ในป่าน่ะ ของแท้มาแล้วหาจนพอ
ตามหามาครึ่งชีวิตแต่แล้วก็จะมาเจอจนได้ สองดอกเลย
ไปสามเมื่อกี้ดอกแรก ของปลาจองสะง่ำครับ
โอ้สี่ดอกสี่ดอกพี่
ขออย่างสองดอก หมานแล้วครับหมานแล้วเป็นเขาดง
ขาเนี่ย
ด้านหน้าก็แม่นตลาดบนนี่มองไว้วะไม่ต้องใหม่พูดเห็นแต่ขา นั่นขาหลังต้นไม้ตัวสีขาวๆหน่อยไหม เห็นปะ พอได้ปะ
แม่งกินเลย
บ่ สิไม่ต้องชวนครับตลาดตรงนี้
นี่จ้ะ
เบิ่ง ดอกง่ายๆครับเบิ่งไต่ท้องลักษณะจะเป็นสีครับ หลัง แกงแสบ ดอกตุ้มๆอยู่ในห่มครับ โอ้โหได้จับดอกง่ายๆของแท้
ขา จ้ะพูนไปพูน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  ปาก
นี่เนาะ
ยาวไปพุ่นเลยจ้ะ
ออกเป็นแถวโอ้หอดปูนเลยครับหอดสังขาเลย
ออกไปพูนเลยอยู่พุ่นออก นี่ปาดเฮ็ดจ้ะเฮ็ด เห็ดผึ้งข้าวดง <laughs> พี่น้องมาเด้อ มาเก็บนำกันจ้ะ มามามาบัดนี้มา
นี่ครับ
เจอของดีแล้วจ้า
ของแท้
นี่ละตามหาตัวนี้ละจ้ะ พูน
เอาตัวผลก่อนเอาพูนก่อนพูนก่อนเอาผลก่อนเลย
โอ้ ย เอาดอกนี้ก่อน
ขาเนาะสะอ่อนเลยครับเรื่องขานี่ นี่ครับ
ลุ้นกันเบิ่งจ้ะห่มนี่สิเต็มกับตาบ่
นี่นี่
พี่มาอยู่
นี่ครับ
ที่มันขามันยาวเฮ็ดนี่จ้ะ
ดิ้นโลม
ต้องเอาขา
ขึ้นมาตัวนี้ครับตัวนั้นพี่
นี่
ครับ
เฮ็ดบ่มีฝนดอก บ่ค่อยอันนี้เนาะ
ดอกบัวน้ำมันแรงของส่วนนี้ โอ้โหขา
ขนาดบ่มีฝน นี่ดอก
เอามีหอดเห็ดผึ่งแดงซี่น้ำครับนี่เห็นปะ
แดงขาลาย
แดงขาลายไงครับนี่ดีนะสารันดอกยังอยู่นี่เอาไปแล้วนี่
โอ้นี่บ่
นี่นี่นี่ ปวด ครับวันนี้พอกันวันที่ 24 เมษายนครับ 2568 คลิปทางอะลางสะออนจะลงสาไป1วันนะครับ อย่างผมเก็บมือ24เนาะ ผมก็จะลง25ตอนเช้าครับให้พี่น้องได้เบิ่งเอา เพราะว่าการมาถ่ายทำอยู่ผีไกลแห้งครับ ก็จะกลับฮอดบ้านกับประมาณทุ่ม2ทุ่มพุ่นละ อาศัยว่าไปเรื่อยๆครับบ่รีบ อาจจะออกไปหนา
มันต้องออกไปยังสิล่ะ
เมื่อวานบ่ได้เข้ามาทางนี้ โอ้ยอย่าลองดิให้แม่เจ้าได้แกล้งดิ รับรองว่าจะดึงหูบ่ออก แดงขาลายก็งาม บ่ต่างกันกับ เห็ดผึ้งเขาดงเขาเลยเนาะ
จ้ะ
ครับอันนี้ดอกบ้านแล้วครับเบิ่งสลันพอกินได้บ่
เดี๋ยวขอวินิจฉัยก่อนเสือผ้า บ่ได้ก็คือไปเกี่ยวบ่ได้ดอกเผายงเลย
บ่ต้องจับขึ้นมาบ่ต้องขึ้นมา
นี่
บ่ได้ดอกครับจังซี่
เห็นเมิดเลย
พี่ออกมาจังซี่ครับ
นี่เป็นขาลาย
เอาเห็ดผึ้งกระดงดีกว่านี่สลัดนี่ มันมีตู้มันอยู่
มันหนาก็แห้งเนาะ
พอฝนมาแล้วก็หายไปเลย
นั่งมองก็ดอกเดียว
เห็ดก็เลยกระแดง หออยากไงจ้ะล่ะ บ่มีหน้ามาเลยครับฝน ไม่ดอกตุ้มๆของเห็ดผึ้ง แดงคาไล่ครับเห็นบ่ ครับ เอาเราจะเห็นนี่อยู่แต่ใบตองกันฟังจังที่แต่มันออก มองเดียวกัน
วันออกนี่บ่
เดี๋ยวเรามองเสื้อเห็ดมองตีนเห็ดนะ
ได้ล่ะ
ตีนเห็ดนะ
โอ้ต้นนั้นดอกหน่อยเขาบ่เอา
แม่นครับ งามๆเลยครับ2ดอก
คู่หนึ่งเลยจ้ะ
ปาดขาแล้ว
โอ้โห
เห็ดหยัง โอ้เห็ดผึ้งสาด ครับ พี่ เห็ดผึ้งเขาดงครับด้านหน้า ดอกนึงอย่าล้างกระตาครับคุณเดินหน้า ขาตามมันเดี๋ยวบ่
ฮะ
จิ้มมาแน่ในขาน่ะมันติดหักใหม่ครับพอได้บ่ ครับ ติดหักใหม่นิดนึง ได้อยู่ มื้ออื่นนี่ครับบ้านหมดแล้ว
ฝนตกใส่เขาเลยแล้ว
เฒ่า
ออกไหม ถ้าไปออกคือสิเป็นเดินอยู่เด้อ
โอ้ยเบิ่งขาแม่ อันนี้คือเห็ดผึ้งเขาน้อยครับสองดอก
เขาด้งเลยเนาะ
เขาดงเขาดง
เขาด้ง
แค่มันอยู่แห้ง
มันแห้ง ดินแข็งน่ะเขาด้ง
ข้าวดงล้วนๆเลยส่วนนี้ครับ เห็ดผึ้งกระจ้อนดำครับ
มีทุกเห็ดเลยจ้ะ ขายาวแฮะ
ดอกใหญ่ๆครับ เป็นบ้านเผาแล้ว แต่แข็งบ่
แข็งแข็ง
ถ้าดอกบ้านๆแข็งๆกินได้ครับ ดูลักษณะจังสันครับ
น้อย
เครื่องสอน เห็ดผึ่งหวายหรือเห็ดผึ่งขาลายครับ กระดอกงามอยู่ตัวละ
ขม
รสชาติออกขมนิดๆครับ แกงแซ่บ เบิ่งในครับจังน้อย
ทายเป็นไงอุ้ยใหญ่มีแต่งามๆ
สะอ้อนดีดอกงามเนาะครับเห็ดผึ่งขาวด้งครับ ครับนี่ดอกนึงครับน่ะเก็บมาเลย เห็นปะไต่เขื่อนใบต้านเนาะ
มันเดือดดอกนึง
ครับเก็บเอานะ มองได้อีกดอกนึงเนาะ
พูด
นะครับขอไปเก็บไปเลยครับ โอ้ดอกไงครับ
ช่องใดล่ะนี่
จากอะลางสะออนครับ
อืม
คุณนาทั้งนาอีกดอกนึงครับ
ใช่ล่ะ
ทั้งนาพี่ขามาฟังพี่
โอ้
พี่ครับ นั่น
สีขาวเนาะ
ครับพอได้วะผมว่าน่าจะได้อยู่นะดอกไงนั่น นะครับเอาแบ่งกันไปกับพี่น้องบ้านเฮาครับ ผู้ใดผู้บ่ ได้อยู่แล้วน่ะโอเคครับมันหวานครับ
อ่า
มาที่นี่บอกคะ
บ่จ้ะ
เราโง่เขาไปเก็บทางไหนกัน
มันออกอยู่ข้างล่าง
หนูเห็นที่ว่าเขาจอดรถหลายๆ
แม่ออกหลายๆนั่นแหละ
เอานี่เฮาด้านบนบ่ครับนี่
ออกแม่ทั้งที่ข้างบน
อ๋อเฮาอยู่ด้านบน
ข้างล่างมันออกอยู่ข้างล่าง
แต่พ่อมอเตอร์ไซค์ก็จอดอยู่หันเต็มเลย
มานี่ก็มาเฮ็ดผึ่งเนาะ
แม่น
ผึ่งเขา ผึ่งเขาน้อย
ออกอยู่ในต้นไม้น้อยๆครับ ครับมื้อนี้ถือว่าหมานเติบครับเป็นมื้อที่3ที่เฮามาเก็บอยู่ป่าช่องสะงำครับอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษ สุดยอดเนาะครับมื้อนี้คนบ่หลาย เพิ่นไปป่าลางกันเก็บเห็ดระโงกครับเฮาอยู่ป่าบน ก็ด้วย ประสบการณ์เฮาบ่ค่อยหลายทางนี้เลยบ่ฮู้ว่าทางไหนส่วนบนส่วนล่างกันเมื่อกี้พ่อหน้าคนในพื้นที่ก็ได้ถามไทยเนาะ นะครับแบ่งกันเก็บเห็ดไปอีสานบ้านเฮาครับนี่ผลงานเฮาครับมื้อนี้ เต็มกระตาจะหล่นเลย
ได้ทุกเห็ดเลยจ้ะเห็ดแดงขาลายเห็ดผึ้งเขาดงแล้วก็เห็ดระโงก
ครับ สำหรับคลิปนี้แต่แม่นมักครับอย่าลืมซอยกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมกับสาหร่ายน้ำแน่ด้วยครับไปพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มัน โอ้พี่น้องครับได้เห็ดระโงก มาได้ปลาปศุสัตว์ครับ ครับผม
อุ้ยปลาปศุสัตว์
ดอกงามๆเลยนะ
มาตัวที่มึงหูปลา
โอ้ครับอะลางสะออนครับ
ไปตัวที่
ครับ
ปลาใดนี่คะ
ปลาแถวนี้ครับผมก็หาแถวนี้ครับหาตั้งแต่บุญมาเลย
อุ้ย ย่างฟังนี่นะ
มาวนมาเรื่อยครับ เดี๋ยวไอเห็ดระโงกปศุสัตว์อยู่หม่องไหนก่อน
ได้มาซ้ำนี่
หม่องไหนปศุสัตว์ครับ
ตรงถนนใหญ่เลยไหมถนนใหญ่
มอง
หน้าค่ายได้ไหมคะ
หน้าค่ายฟังนี่เขาไป
ฟังพุ่น
ข้างฟังพุ่นอ๋อ
ฟังค่ายทหาร
อ๋อแม่นคาสิโนแม่นบ่
กับฟังคาสิโนนั่นแหละครับฟังเดียวกัน
อ๋อปศุสัตว์ฟังคาสิโนอ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับ ปศุสัตว์ฟังคาสิโนอันใดก็เห็ดผึ้งเทียน โอ้นี่ผึ้งเทียน โอ้ดอกใหญ่แห้ง ครับนี่ผึ้งเทียน
จ้ะคล้ายๆเห็ดผึ้งหวายบ้านเฮาเนาะ
แม่นครับ
แต่มันจะมีความหวานถ้าออกหมู่ใหญ่ค่ะเห็ดผึ้งเทียนเพราะเคยเก็บอยู่พระลานสูง
ครับผม ครับ ครับวันนี้มาพ่อคนวัดนะครับนี่ครับนาแล้วครับสวัสดีครับครับ เห็ดงามอยู่ครับนี่ออกหลายมือแล้ว
หลายมือสิเมิดแล้ว
ครับเริ่มจิตซ่าเนี่ยไปทางหุ่นบ่น่าจะออกไปทางบัวเฉียดบ่มันจะไปทางหุ่นบ่ บ่ไปทางหุ่น
บ่ค่อยได้ไปหรอกทางหุ่น
ครับผม
บ่ฮู้ปานใดเพราะอยู่นี่ฮู้หมดบันไดก็ได้สินะ
ครับ
เก่งนั่น
โอ้นี่เห็ดผึ้งเทียนดอกงามๆเลย
ออกหมู่ใหญ่ได้หนูว่ะ
โอ้จะว่าบ่หลาย
เอาคือสิหน่อย
สู้เทื่อนี่หมู่เดียวเต็มตา
แม่หนูเสืออยู่เพราะมันเป็นเห็ดที่ออกหนาที่สุด
มันนี่มันอยู่ซ้ำนี่
งูจงอางจักโตจักโต
แม่มันตัวเดียวล่ะมันหวงไข่
โอ้เนาะ
บัดไปซองเบิ่งในอุ้มมันเต้นออกไปลมหึบลงหันมันน้ำกับเจ็บ
เอาแล้วเป็นหยังมันบ่เฮ็ด
มันบ่เฮ็ดมันขู่เฮาซื่อๆมันบ่ถอยเขาว่าคันมันถอยนี่บ่เหลือ
มันโดดใส่เลย
มันไปเบิ่งเนี่ยมันอุ้มบักย่างนะย่างมันเป็นอุ้มมันกวาดใบไม้มากอกจนพูนไว้
พุ่มบักย่าง
มันให้ไข่
มันเอา
มันหวงไข่
มาเอาคุมไว้
มันเอาใบไม้มากวาดตอมไว้คือจังห้างนะ
หมองนอนหมองห้างไข่งูจงอาง
บัดนี้มือหลังเขาไปเอามากินสัก
โอ้กินแล้วโอ้ดี
ไว้เขากินแต่ว่าแม่นบ่ได้เลยเขา เอาแต่ไข่